สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำลูกประคบสมุนไพรกันนะคะ แต่จะมีวิธีการทำและอุปกรณ์อะไรไปรับชมกันเลยค่ะทะเดนนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของเราที่เราจะทำลูกประคบสมุนไพรในวันนี้นะคะ ก็จะมีขั้นตอนไม่มาก และก็อุปกรณ์หาได้ง่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงบรรจุภัณฑ์นะคะ แล้วก็ถุงสมุนไพรค่ะ แล้วก็จะเป็นเชือกไว้มัดแกนของลูกประคบนะคะ จะมีขั้นตอนการทำยังไงไปชมกันเลยค่ะ ในอันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องมาเปิดดูถุงสมุนไพรกันก่อนค่ะว่าข้างในถุงสมุนไพรของเรานั้นประกอบด้วยสมุนไพรอะไรบ้าง นี่นะคะ เปิดมาเราก็จะเห็นสมุนไพรอบแห้งมากมายกับถุงเกลือนะคะ ที่เอาไว้ใช้คลุกเคล้ากับตัวสมุนไพรค่ะ ซึ่งในถุงนี้ก็จะมีสมุนไพรอบแห้งมากมายประกอบด้วยไพลนะคะ ผิวมะกรูดถ้าไม่มีใช้ใบแทนก็ได้ค่ะ ตะไคร้บ้าน ใบมะขาม ขมิ้นชัน การบูรและใบส้มป่อยค่ะส่วนสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆ เราจะขึ้นให้ดังนี้ค่ะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะนำเกลือที่อยู่ในถุงนะคะ เทลงไปบนสมุนไพรเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าตัวเกลือกับสมุนไพรให้เข้ากันนะคะ และในขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการมัดของถุงลูกประคบแล้วค่ะ ขั้นตอนง่ายๆก็คือการจับมุมทั้งสี่มุมของผ้านะคะ ขึ้นมาไว้ในจุดเดียวกันจับผ้าให้เรียบร้อยเพื่อง่ายต่อการมัดลูกประคบค่ะ หลังจากจับผ้าเก็บมุมให้เรียบร้อยแล้ว เราก็รวบลูกประคบและจับเป็นลูกกลมๆให้ได้ตามความต้องการนะคะ เมื่อได้ลูกกลมๆแล้ว แล้วเราต้องทำให้แน่นหนานะคะ ในขั้นตอนนี้เราจึงเรียกเพื่อนมาช่วยในการมัดเชือกค่ะ เรามัดเชือกให้แน่นๆเลยนะคะ มัดสัก สองถึงสาม รอบนะคะ เพื่อให้ได้ลูกประคบที่แน่นและแข็งแรงค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อมัดขั้นแรกเสร็จแล้ว เราก็นำผ้าที่เหลือนะคะ มาดึงให้ตึงๆเลยค่ะ ลูกประคบเราจะได้ตึงๆนะคะ ต่อไปเป็นการมัดรอบที่สองค่ะ คือการ จับทั้งมุมทั้งสี่ด้านเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นมาประกบกันไว้ข้างบนนะคะ ทำให้เรียบร้อย จับผ้าให้สวยงามเลยนะคะ เพื่อเก็บความเรียบร้อยของลูกประคบนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าเก็บทั้งสี่ด้าน และทำให้มีลักษณะเป็นรูปคล้ายๆทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปแล้วก็นำยอดของผ้านะคะ ขึ้นมาพับลงมาอย่างนี้นะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้จะแอบยากนิดนึงนะคะ ต่อไปก็พับผ้าข้างๆเข้ามาหาค่ะ มุมข้างๆนะคะ แล้วก็เก็บเชือกสั้นๆนะคะ เข้าไปข้างในนะคะ เพื่อความเรียบร้อยสวยงามค่ะ แล้วก็พับมุมด้านที่สองเข้ามาค่ะ ทำให้มีลักษณะคล้ายๆเป็นก้านของลูกประคบของเรานะคะ เก็บผ้าเก็บชายให้ดีๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะ อ่ายากนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เชือกมัด รอบที่สองนะคะ มัดให้แน่นเลยค่ะ ทำเป็นเงื่อนยังไงก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงดึงขึ้นไปนะคะ จนสุดยอดด้ามของลูกประคบนะคะ แล้วก็พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดึงให้แน่นที่สุดเพื่อความแข็งแรงและสวยงามนะคะ พยายามค่อยๆทำค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อสุดยอดด้ามแล้วนะคะ เราก็จะมามัดปมเงื่อนตายเพื่อดึงให้แน่นค่ะ เป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เราจะทำลูกประคบต้องให้แน่นๆเลยนะคะ เวลาไปนึ่งหรือไปทำอะไรจะได้ไม่แตกนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรเก็บ อ่า เชือกที่เหลือนะคะ แล้วก็จะได้ลูกประคบที่สำเร็จออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่นำใส่บรรจุภัณฑ์นะคะ ให้เกิดความสวยงามนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการนำไปใช้นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ